คลิปนี้เราอยู่กับเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 นะครับผม อันนี้ จะมาลุยโหมดเนื้อเรื่องนะ ซึ่ง ทำคลิปไปแล้ว คลิปหนึ่ง แต่ไฟล์ฉันเสีย
成長。
นี่อันนี้ผม เล่นมาพอควรนิดนึงแล้วพอดี อัดไปแล้วแต่ไฟล์ดันเสีย เศร้าใช่ เดี๋ยวเริ่มใหม่เลยดีกว่า ก็ประวัติศาสตร์นินจาก่อนเลย เล่นเฉพาะเล่นจบในเรื่อง ก็ต้องจบสิเอ้ย นั่งเศร้าเลยต้องมานั่งเล่นใหม่ ตอนอัดไปอ่ะคลิปมันไม่เสียหรอกแต่พอไปตัดคลิปปุ๊บคลิปมันเสียเลย ภาพกระตุกแบบ
ここに名もなき巻物あり。
ก็
うちに記すは
คลิปนี้ก็ไม่ต้องพากนะพอดี
いまだ結びの見えぬ物語。その顛末に臨む意志あらば、
ถ้ามีซับไทยให้อยู่แล้ว พอดีภาคไม่ค่อยเข้ารถเท่าไหร่
己が手をもって開封せよ。汝が意志見届けたり。ならば伝え聞かせよう。これまで続く忍びの歴史を。
บันไดนำโซ่
終わりなき戦いの連鎖を。創世に始まり、大続きを経てもなお、
ยังดีมันให้พอเล่นพื้นหลังได้แบบนี้
やむなく続く連鎖がある。畳みかける。
ตอนเล่นแรกๆไม่รู้นะว่าตรงนี้เล่นได้
忍びとなり、一族となり、里となった糸まですら、戦乱は絶えることなく、なおも高ぶり、そして憎しみは広がる。かくてかの二人の次に立ち戦い続けた。くらえ。
木遁秘術。
อ่ะสามดอกเลย
口寄せの術。
ชอบเลยท่านี้ของฮาชิรามะ หลบกดไม่ทันแล้ว
やはり動きを止めるが先決か。
น่าจะกดพลาดไปเยอะอะเพราะว่า ปกติไม่ค่อยได้เล่นเป็นพวกจอยเท่าไหร่
やはり貴様との戦いは心躍る。お前はもっと俺を楽しませろ。
อุ๊ยเปิดระบบจอยสั่นไว้อะ
畳みかける。
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอืม เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไร โดนสิเฮ้ย
せっかくの余興だ。お前も楽しめ。樹木ごときで封じ込められると思ったか。
มาดาบผมมาละ ใจเย็นไว้ใจเย็นพี่ใจเย็น ให้ผมหยิบดาบก่อนสิ
ここで叩く。
เออต้องอย่างนี้
そんな生クラでどうするつもりだ。
ข้อเสียอย่างเดียวเวลาได้ดาบนะมันช้าที่หายเลย
受けてみよ。
มันไปนู่นตอนไหนวะ อะไร ทัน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 เฮ้ย
これで少しはおとなしくなろう。
นี่แม่งไม่โดน อย่าเล่นทีเผลอสิ แหม เข้าคัดซีนนิดเดียวก็น่าเสียวเลยนะ
踏み込みが足りん。
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ขี้โกง โอ้ย แม่งต่อคอมโบ
踏み込みが足りん。何をしている。
อะไรอะไรอะไร อะไร
くらえ。
ทำอะไรทำอะไร
くらえ。
ทำอะไรเมื่อกี้ต่อทีเผลอเหรอ โอ๊ยโอ๊ย นี่
何をしている。
โอ๊ยชิบหาย
何をしている。もう残したか柱間。
ทำไมรู้สึกว่ามาดารารอบนี้มันเก่งกว่ารอบที่แล้ววะ
くらえ。受けてみよ。
อย่างนี้ quest เลือด50กูก็ไม่เสร็จสิ ตายเหอะ
受けてみよ。受けてみよ。
นี่ มันเที่ยวเว้ย
キュービ。
โอ้ เลือดลดเกิน50จบแล้วชีวิต
キュービめ。やれ。木遁木人の術。
โอ้ยรอบที่แล้วกดไม่ทันนะเนี่ย อย่างอลังพลังอย่างสูง อย่างเท่อะชอบมากเลย
美獣にスサノオ。お互い温まってきた頃だ。
เก้าหางที่รวมร่างกับซูซาโนะของมาดาระนี่เท่กว่ารวมของซาสึเกะนะ โอ้ยอย่างน้อยก็ได้ A เออรอบที่แล้วมันได้ B กดทันไงกดทัน
これだからやめられんのだ。
ไปไหนจะหนีไปไหน
戦いはこうなっては覚悟を決めるしかない。さあ、まだだ。お前のキュービと俺の木人、どちらが上から決着をつけるぞ。望むところだ。これでどうだ。
จะไปไหน
これでどうだ。
เฮ้ยแม่งหลบ
俺はどうする、柱間よ。やはりお前との戦いは別格。
อย่า
俺とここまで対等に戦える者はお前だけ。これこそが忍びの戦いだ。俺はお前と戦いたいとは思わん。お前は俺の友だ。そんなものにこだわるかお前には見えないのさ。本当の夢って。
อะไรอะไรไม่ทันไม่ทัน ไม่ไงเสือกโดนอีก
これでどうだ。
今やるべきは、ただ目の前の獣を攻撃することだけ。今はそれだけでいい。迷いは捨てよ、
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
柱間。
แม่งหลบได้หลบได้ หลบได้ หลบได้เหรอ
これでどうだ。やるな、柱間。だが、まだ終わりではない。
part ที่แล้วไม่มีคัตซีนตัวนี้นะพอดี part ที่แล้วไม่ได้หยิบดาบ
やるな。
รอบนี้ต้องหยิบเป็นขวัญตาซะหน่อย
俺の恐怖をここまで追い詰めると。だが、この余興はまだ終わらせん。
นี่จับหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุน เชี่ยหมุนไม่ทัน ได้ดาวน้อยแน่เลยสภาพเนี่ย
仕方ない。
วิชาเซียนคาถาไม้เซนจูพันฟอน
先方、木刀、神数千手。
ใหญ่โตมโหฬาร วอเดอร์ ราชิรามา เอฟเฟกต์อย่างรัว
闘争は終わらない。なおも忍びは戦い続ける。
นี่แหละลูกโป่งเลยตัวนี้
己の信ずる道を歩むために。
อุ้ยอย่างน้อยก็ได้ A คิดว่าอันดับจะตกซะแล้ว มันต้องอย่างนี้ ไหน ไว้ให้ตายเหอะภารกิจแรกพลาดเฉยเลย ทำลายกระสุนสัตว์หางมันไม่มี รอบนี้ไม่มี ไม่รู้ทำไม จำเงื่อนไขไม่ได้ละ โอเคครับผม ก็ คลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวคลิปต่อ อะไรนะ เดี๋ยวคลิปหน้า จะไปเล่นตัวนี้กัน ตอนในคลิปหน้าก็พาเข้าบทตัวอย่างก่อน แล้วก็อันนี้ต่อเลย ส่วนเหยี่ยวเดี๋ยว เราเล่นช่วงนี้ให้จบก่อนดีกว่า โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันครับ